อันนี้มาอีกตัวหนึ่งเรียกว่าเบากว่ากันเกือบครึ่ง <laughs> maintenance ง่าย ไม่มีกระจกไม่มี protective glass เลย ราคาก็ไม่ไม่ไม่แรงเท่าตัวนี้นะไอ้นี่ Neo มันคือรุ่น เอ็ม ดี เอ็น ซี ฮะตะกี้ เอ็ม ซี นะ Memo Color ไอ้นี่ เอ็ม ดี เอ็น ซี ก็คือ Neo Color หนึ่งสองหนึ่งสามศูนย์ ก็คือ สิบสอง ล้านพิกเซล เวอร์ชันที่หนึ่ง สามสิบ นิ้วนะอันนั้นก็เรียกกัน หนึ่งสองหนึ่งสามศูนย์ ขนาด สามสิบ นิ้ว ตัวนั้นขนาด สามสิบสาม นิ้ว เรียกว่า วันละหมอตัวเตี้ยๆต้องกดลงอ่ะ ดูดิโต๊ะต้องกดลงหมอตัวเตี้ยๆก็ต้องปรับเก้าอี้ให้สูงขึ้นอ่านี่เหมือนกันนะปรับได้อ่าเบานะ รู้สึกเบาอันนี้ต้องโหต้องโยกเยอะ color เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราลดบางอย่างที่มันไม่จำเป็นหนึ่งโอเคเราบอกแล้วน้ำหนักเบาสองก็คือมันได้มี protective glass สามคือฟีเจอร์ทุกอย่างใน productivity tool ใช้ได้เหมือนกันหมดเลยมี soft globe นี่ soft globe แต่ว่าอย่างที่บอกตัวที่เป็นสามสิบสามมันเป็นปุ่มกดเนี่ยปิดเปิดเปิดปิดอ่ะปิดล่างปิดบน อ่ะกดล่างกดมันจะมี ซอฟต์แวร์แต่นี่มันใช้เป็น knob knob ก็คือเป็นสวิตช์ อ่าถ้าเป็นสมัยก่อนคือเป็นสวิตช์เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแล้วก็กดลงเหมือนเหมือนจอยสติ๊ก อ่าเลื่อนซ้าย เลื่อนขวา จะเลือกตรงไหนก็กดอ่ามีไฟเหมือนกันนะ ไฟปิดไฟเปิดอ่าด้านหลัง อ่าไฟอ่ามีไฟด้านหลังเปิด ไฟด้านหลังปิดเหมือนกันเป๊ะเลย อ่าแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างเรียกว่ามีประสิทธิภาพเท่ากัน อ่าที่สำคัญก็คือบางอย่างที่ไม่ได้ใช้แล้วมันมันดูโอเวอร์เป็นเช่นไซส์เนี่ยโอ้โหยังหนากรอบยังเยอะมันก็เหลือๆนิดเดียวนะแล้วกรอบแค่นี้เองกรอบแค่นี้ไม่มีกระจกหน้า ความสว่างน้อยกว่าถามว่า สองพัน candela per square meter ตัวเนี้ยโอ้โหใครจะใช้มั่งไม่มีใครใช้ใช้ส่วนใหญ่ก็หกร้อยห้าสิบสูงสุดพันก็ตาแสบตาแล้ว ไอเนี้ยน้อยกว่า น้อยกว่าถ้าไอ้นั่น สองพัน นี่ก็คือพัน candela แต่ว่าลดไปครึ่งหนึ่งไม่ต้องมีหลอด backlight ที่ต้องสว่างขนาดนั้นใช้สามปีห้าปีเนี่ยสบายเลยไม่ต้องใช้ขนาดนั้นและน้ำหนักก็เบาสเกลก็พอดีตาคือมองจากซ้ายไปขวาเนี่ยไม่ไม่ต้องเมื่อยคอไอ้นี่เมื่อยคอนะ คือยิ่งคนตัวเล็กๆแล้วต้องก้มดูนี่ต้องกว่าจะสูงถึงนี่จากซ้ายไปขวานี่ ค่อนข้างกว้างเพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำมาให้เหมาะสม กับการใช้งานจริงๆบนจอขนาด สิบสอง ล้านพิกเซลแต่ที่หลายหลายหลายโรงพยาบาลก็เปลี่ยนมาใช้จอนี้แล้วดูจากด้านล่างคือ อ่าเป็นพลาสติกล็อกแน่นรุ่นก่อนหน้านี้เป็นยางเป็นแผ่น นะใช้เป็นนานๆนี่นิ้วติดอ่ะเพราะว่ามันเป็นยาง หมุนได้เหมือนกันอันนี้หมุนจาก จากตัวกระฐานมันเลยคือ stand หมุนได้นะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้หมุนได้จาก stand มันต้องหมุนทั้งตัว คืออยู่ด้านหลังมันอยู่มันเป็นข้ออยู่ด้านหลังเพราะนั้นมันรับน้ำหนักเยอะมาทำงี้ไม่ได้ มันต้องหมุนทั้งข้ออยู่ด้านบน เงยก็อยู่ด้านบน เดี๋ยวลองดูไอ้นี่ คว่ำเงยนะเบานะใช้งานได้สบายยืนได้เนี่ยสิบสองล้านพิกเซลราคาก็ดีกว่าน้ำหนักจอก็ดีกว่าอ่าสเกลก็ได้อ่าความสามารถในความสว่างก็ อาจจะน้อยกว่าแต่ว่าถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นมาดู spec sheet อ่ะ Neo Fusion สิบสอง เอ็ม พี เอ็ม ดี เอ็น ซี หนึ่งสองหนึ่งสามศูนย์ สิ่งหนึ่งที่บอกในนี้เลยก็คือ maximum luminance คือ หนึ่งพันสองร้อย candela per square meter แต่ว่าถ้า calibrate ก็อยู่ที่หกร้อยโอ้โหงาน mammo บอกที่บอกอะงาน mammo ใช้ไม่เกินหกร้อยเพราะนั้นคุณใช้หกร้อยได้สบายเลยนะตัวนี้เหมาะสมในตลาดที่ว่า นิยมใช้เยอะหลังจากที่ตัวแรกออกมาที่เป็น mammo ตัวละหลักเป็นหลักเป็นล้านตัวนี้ก็อาจจะถูกกว่าหน่อยไอ้นี่ล้านกว่าอันนี้จะเหลืออาจจะเหลือแค่ล้านเดียวอ่าซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งล้านห้าแสนอาจจะเหลือแค่เก้าแสนบาทหรือล้านเดียวอย่างน้อยมันก็ถูกกว่าเยอะแล้วที่สำคัญก็คือใช้งานได้ practical มากมีเซ็นเซอร์มีเซ็นเซอร์แต่เซ็นเซอร์จะซ่อนเซ็นเซอร์จะซ่อนอยู่ข้างบน เซ็นเซอร์พวก ambient light จะซ่อนอยู่ข้างบนมันจะเสียงมองไม่เห็นแล้วเพราะมันเป็นสีดำอ่ามันเป็นจริงๆมันเป็นสีใสสีดำมันก็เลยจะมองเห็นยากอ่าแต่โดยทั่วๆไปก็คืออ่าสิบสองล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่มีข้อแตกต่างสำหรับจอ สิบสอง ล้านพิกเซลของ Barco รุ่น สามสิบสาม นิ้วกับรุ่นที่เป็น สามสิบ นิ้ว Neo Fusion นะฝากไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูสำหรับอาจารย์ที่ต้องการรู้ข้อมูลเบื้องต้นว่ามันทำงานได้บ้างหรือต้องการให้เราไป demo นะยินดีติดต่อคลิกข้างล่างได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีสวัสดีครับ